สุขภาพนี่เป็นเรื่องที่สำคัญครับ เฮาคล้ายๆว่าจังซี่ผู้ขาก็อยาก เว้ากันคุยกันเนาะเรื่องหวานเรื่องยานี่ก็ต้องคุยกันเพื่อความเข้าใจครับ ถ้าผู้ยังบ่ทันได้เป็น ก็ให้คิดไว้ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาจะต้องเป็น ถ้าบ่ทันเป็นหยังเด้ ที่นี่ ถ้าเป็นเป็นจังใดบัดนี้การเริ่มเป็นผู้ขาสิเว้าการเริ่มเป็นซะก่อนเด้ เฮาจังสิได้สังเกตถูกครับ คนที่สิมีอาการไข้หรือว่าป่วยในเรื่องของธาตุเนี่ย ธาตุเสื่อม ว่าง่ายๆว่าคนที่ไปอังโรงพยาบาลอยู่ซุมื้อนี่ล่ะเขาเอิ่นว่า ไข้ธาตุเสื่อมครับโบราณเอิ่นว่าไข้ธาตุเสื่อม แล้วก็ หมอปัจจุบันนี่เขาเอิ่นว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง อันเดียวกันครับ ไข้ธาตุเสื่อมกับโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนี่แม่นอันเดียวกันแต่ว่าใส่คนละควม ควมหนึ่งคือเป็นควมแพทย์แผนปัจจุบัน อีกควมหนึ่งเป็นแพทย์แผนโบราณ แต่ว่าผู้ขานี่สิเว้าในฐานะแพทย์แผนโบราณ เพื่อทำความเข้าใจครับ ทีนี้วิธีการสังเกตเจ้าของเนี่ยว่าเจ้าของนี่ สิป่วยหรือบ่ป่วย สิเป็นย่ามใดดนปันใดจังสิได้ล้มหมอนนอนเสื่อฮู้จักครับ ด้วยสังเกตจังซี่ผู้ขาสิบอกให้ในวิธีการเบิ่งแย่งเจ้าของนี่แบบเดียวกับเฮามีรถ เฮาก็ต้องรู้จักเครื่องรถเด้ครับ นอกจาก ฮู้จักช่วงล่างแล้วต้องฮู้จักช่วงบนฮู้จักเครื่องยนต์นำดิมันจังแม่น บ่แม่นตั้งแต่ว่าขับรถซื่อๆเด้การขับรถซื่อๆนี่ก็คือเฮาใส่ตั้งแต่เวียกเจ้าของเฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานกินแต่ข้าวคล้ายๆกับรถนี่ล่ะมีแต่แก่แต่ขนกับเติมน้ำมัน แต่ว่าบ่เบิ่งเครื่อง อันนี้บ่ได้ครับต้องเบิ่งยางต้องเบิ่งแหนบต้องเบิ่งคัสซี่ แล้วนอกจากนั้นก็ต้องเบิ่งเครื่องรถเบิ่งไฟ เบิ่งระบบคันส่งขาไกเบิ่งระบบลูกสูบแหวน เบิ่งการเติมน้ำมันเติมน้ำแบตเตอรี่ต้องเบิ่งครับตรวจสอบความเรียบร้อย คนคือกันครับ คนนี่ก็จะต้องสังเกตแบบนี้ สังเกตแบบนี้ครับ ถ้าหากว่าเฮามีอาการยืงท้อง มันสิเริ่มแรกเลยล่ะอาการยืงท้องนี่ หรือออกห่อนข้อมาก่อนหมู่เลย ยืงท้องหรือออกห่อนข้อมาก่อนหมู่ อันที่สองมานี่ ขี้บูดครับ ขี้บ่เหม็นตามปกติขี้ออกมาเราเป็นปูดปูดปาดปาดขี้บูดขี้ยืงท้อง อันนี้ไก่หู้รอดว่าบี มีปัญหาแล้ว เพราะว่ามันยืงครับ คือบีเฮานี่ถ้าบีดีสิบ่ยืง สิบ่ยึงบีดี สิบ่ออกฮ้อนคอสิบ่ยึง สิบ่ตดปูดปูดปาดปาดสิบ่ท้องเคาะดังปึงปึงปังปังเรานี่บ่เป็นครับ ถ้าหากว่าได้เคาะท้องปึงปึงนี่หรือว่ายึงหรือว่าตดปูดปูดปาดปาดขี้สู้ขี้ซาอันนี้นี่ แม่นบีบ่ดีแล้วล่ะให้เข้าใจยังสั่นไว้ก่อนครับหนึ่งละบี เชื่อนี่ว่าถ้าบีนี่เป็นจังซี่แล้วนี่เฮ็ดจังได ก็เลยไปหาหมอ ไปร้านขายยาซื้อยาแก้ยึงแน่ซื้อยาธาตุแน่ สักก่อนเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นยายาธาตุยาแก้ยึงเขาได้ขายอยู่ตลอดเพราะว่าอย่างเพราะว่าคนมันยึงดูครับ ยึง กินแก้ยึงอยู่เรื่อยๆยึงมือนี่เอามากินสิไข่แน่ครับเพราะว่ามันปรับกรด กินไปกินไปอ่าเศร้าไป เดือนหน้ามาเป็นอีก ซื้อมากินอีกเป็นทีขึ้นเรื่อยครับ เป็นทีขึ้นเรื่อยจังหน่อยว่า โอ้ขี่บ่ดีไว้บ่ยาได้มันนี่กินยาแก้นั่นนี่เมื่อหากว่าเขามาโฆษณาก็ซื้อครับเริ่มซื้อกินแล้ว เมื่อกินไปกินไปเอาไปเอามานี่ ธรรมดาคนเฮานี่ขี่นี่มันสิซ้ำกับกล้วยสุกครับ ขี่คนปกติธาตุปกตินี่ ซ้ำกันละกับกล้วยสุกเบิ่งเอาโลดกล้วยสุกซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะ นี่คือขี่ปกติ ถ้าแล้วปูดปาดได้บ่เนี่ย บ่แม่นแหละหรือว่าถ้าแกนคือขี่แบ่ก็บ่แม่นแหละผิดละครับ เกี่ยวกับบีทั้งหมด เพราะฉะนั้นนี่เมื่อเฮารู้จักว่าเป็นจังซี่แล้ว เหตุมันเกิดเพราะหยังครับ ถ้าผงชูรสพอเศร้าได้ให้เศร้ากิน ถ้าบ่เศร้านี่ต่อมาก็คือเบาหวานครับหรือว่า เลือด ก็เนี่ย เกี่ยวกับเลือดอะ เพราะอีหยังครับเพราะว่าเมื่อไตทำงานบ่ได้ปอดทำงานบ่ดีปอดนี่เป็น เป็นแนวฟอกเลือดเป็นคล้ายๆกับ เขาเอิ้นว่าหม้อกรองครับ หม้อกรองน้ำหม้อกรองน้ำมันนี่ล่ะ เพราะว่าเลือดนี่มันไหลไปตามร่างกายของเราแล้วนี่ หัวใจมันดูดกลับคืนมาแล้วนี่มันสิปล่อยมาหาปอด ปอดเราสิมาฟอกปูดฟอกปูด เฮ็ดให้เลือดดีซะแล้วมันจึงสิส่งเข้ามาหัวใจแล้วมันจึงส่งส่งมาตามเม็ดส่งมาตามสายเลือด แล้วซุ่มเป็นขี้กระเทอะซุ่มเป็น บ่ดีเกี่ยวกับเรื่องความสกปรกของ เม็ดเลือดนั่น ก็คือขี้เสลดขี้กระเทอะเฮาไออื้อฮือ ทมปุดนี่ล่ะอันนี้เนี่ยแม่นกากของเลือดที่มันบ่ดีครับ เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นเสลดดูๆก็แสดงว่าเลือดเฮานี่เริ่มบ่ดีแล้ว เท่านี้นี่เมื่อเป็นจังซี่แล้วนี่ ถ้าหากว่าหัวใจหรือว่าปอดนี่ทำงานได้บ่ดีเฮ็ดให้เลือดเฮาหนืดครับ ก็เลยกลายเป็นความดัน เกิดเป็นความดันขึ้นมา ความดันนี่หมายความว่าจังได ความดันให้เปรียบเทียบจังซี่ครับ เบิ่งซะตู้เย็น ตู้เย็นนี่มันสิมีคอมเพรสเซอร์เขาเอิ้นคอมเพรสเซอร์นี่แปลว่า ความดัน หม้อคอมเพรสเซอร์นี่แปลว่าหม้อดัน คือดันจังไดครับมันสิดันเอาน้ำยาน้ำยาแอร์เนี่ยน้ำยาแอร์เขาเอิ้นว่า เอฟ สิบสอง เอ่อใส่ทั่วไปนี่ เอฟ สิบสอง ถ้าหากว่าอยู่น้ำโรงหนังอยู่น้ำโรงแรมใหญ่ๆใส่ห้องโถงใหญ่ๆนี่เขาเอิ้นว่า เอฟ ยี่สิบสี่ F หมายความว่าฟาเรนไฮต์คือความเย็นแปลว่าความเย็น อันนี้เปรียบเทียบให้เบิ่ง แล้วที่นี่ว่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้มันสิดูดเข้ามันสิมี in กับ out เข้ากับออก ทีนี้มันดูดเข้าแล้วก็ส่งออก ส่งออกมาแล้วนี่มาตามท่อเหลืองๆต่อแผงอยู่ทั้งหลังนั่น แล้วมันสิมีท่อน้อยๆอันนึงเอิ้นว่าท่อหูเข็มครับมันสิผ่านท่อหูเข็มแล้วมาตก มาตกใส่ตัวนึงที่ใหญ่ๆโอดโปดท่อปจีนนี่ยาวๆท่อดำผ้านี่ ตกลงมาใส่หันแล้วมันสิมาเติดตกในช่องว่าง พอตกลงช่องว่างปุ๊บมันสิกลายเป็นความเย็น เพราะว่าน้ำยาตัวนี้เมื่อถูกเผาความร้อนเมื่อมาตกคอมแล้วสิกลายเป็นความเย็นแต่ก่อนนี่ใส่ เอาน้ำมันกัดจูดเอาก็ได้ซุมื้อนี่เอาคอมเพรสเซอร์ปั๊มเอาครับ นี่คือนี่คือเรื่องของ อ่าการหมุนเวียนของตู้เย็นคล้ายๆกับหัวใจปั๊มเลือดไปสู่เส้นเลือดเราไปสู่เส้นโลหิตฝอยในสมองสู่เส้นโลหิตทุกเส้น ที่นี่ถ้าเลือดหนืด เลือดหนืดนี่หมายความว่า คล้ายๆคือกันกับอันขี้ไข้มันจับอยู่ ท่อน้ำนี่นะพ่อใหญ่ คือขี้ไข้จับอยู่ท่อน้ำนี่เฮ็ดให้ปั๊มนี่เดินเดินแห้งปั๊มแห้งครับ คันปั๊มบ่แห้งน้ำมันก็บ่ไป ฉะนั้นแล้วนี่ผู้ลางคนนี่ไปกินยา ไปกินยาแก้ความดันกินดูๆกินไปดนๆนี่สิเกิดเฮ็ดให้หัวใจโตครับ เสียแต่หัวใจโตเพราะว่าหัวใจมันบีบหลายมันก็โพ่งขึ้นเนี่ยมันไปบ่ได้ นี่ก็อันตรายหนึ่ง แล้วที่นี่ถ้าหากว่า หัวใจมันปั๊มเลือดบ่ไปนี่สิเฮ็ดให้เฮามึน มึนเสียคือกันกับเฮานอน ทับแขนศอกเจ้าของนี่หน้าหูเมื่อกันมาแล้วมึนมือจวดจวดแนวนั้นล่ะครับเลือดมันบ่ไปเพราะฉะนั้นมันจึงเดียดดาดเดียดดาดน้ำโปตีนโปมือเดียดดาดน้ำฟ้าตีนเดียดดาดน้ำมือนี่เพราะอีหยังครับเพราะว่า เลือดหนืดเลือดมันเหนียวมันไปบ่ได้ แล้วเท่านี้ถ้าหากว่ามันไปของไปคาอยู่เส้นโลหิตฝอยในสมอง เฮ็ดให้เฮาหนึ่งละมึนสมองอันสองมากินบ่ได้นอนบ่หลับคิดบ่ออกลืมหน้าลืมหลัง เอาไปเอามาถ้าหากว่ามันมีเป็นเม็ดอยู่หันบ่ไป เฮ็ดให้เส้นสมองตีบครับเฮ็ดให้เป็นรอยเบื้องหนึ่งคันตีบอยู่ข้างขวาก็รอยเบื้องซ้ายตีบ คันมันเป็นอยู่เบื้องซ้ายก็มาลอยอยู่เบื้องขวาครับคันเป็นทั้งสองเบื้องก็เป็นอัมพาต คันรอยแต่ละเบื้องเขาเอิ้นอัมพฤกษ์ นี่ เพราะฉะนั้นคนที่สิเป็นรอยเป็น มึนเสียมาได้นี่มันบ่แม่นเวลามือหนึ่งสองมือตามที่ผู้ขาถามว่าเป็นเบาหวานได้จักเท่าใดแล้วโอ้ยฮะก็เป็นปีกายนี่ประสานบ่แม่นครับ อย่างน้อยๆต้องเป็นมาแล้ว หกเจ็ด ปีจังมาออกอาการแบบนั้น นี่ให้เฮาฮู้จักจังซี่ครับแต่ว่าเมื่อลูกเมื่อหลานเมื่อท่านผู้ฟังได้ฟังจังซี่แล้วให้เข้าใจก็รีบแก้ซะครับ การแก้คือหยังอย่าไปแพงยาบำรุงธาตุแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น เป็นมาใหม่ๆเป็นมาง่ายๆเป็นมาด้ามซ้ำนี่กินจักกระปุกสองกระปุกมันก็หายครับแล้วก็เฮาสิดีไปสัวศาสตร์สัวตลอดชีวิตครับ ยังดีดีก็สิปล่อยให้จนเป็นลมหมอนนอนเสือจนมึนจนเสียจนปากบิดปากเบี้ยวจนไปป่านนี้แล้วอันนี้มันถึงว่าเอื้นว่าปลายแถวแล้วครับ ปลายทางแล้วคันแม่นว่าปลูกต้นไม้นี่ก็แปลว่าเป็นหน่วยเป็นหมากจนสิโลนแล้วหมากหน่วยมัน เฮาก็เริ่มแก้ไขซะตั้งแต่มันเป็นเบี้ยมันสิง่ายขึ้นครับ นี่คือเรื่องของเรื่องผู้ขาเลยนำเรื่องนี้มาเล่ามาเว้าให้ฟัง ถ้าสิแก้ก็คือยาบำรุงธาตุนี่แหละครับร่วมกับยาหมอ คือว่าเมื่อไปหาหมอนี่ยาหมอกับยาถิ่มครับให้กินกินตามที่หมอสั่งแล้วยาบำรุงธาตุหลานหลงสิเข้าไปซอยอีกแห่งหนึ่ง สิเข้าไปซอยอีกแห่งหนึ่งสิเฮ็ดให้อาการเฮาดีมือดีเว้นขึ้นแล้วเฮาสิมีโอกาสมีความหวังว่าเฮาสิ ได้เห็นฟ้าเห็นหมอกอยู่ต่อไปอีกในเวลาที่สมควรครับอันนี้ก็เลยได้มาเว้ามาเล่าสู่กันฟังอย่างน้อยๆกับเพื่อสิให้ได้เกิดความคิดความหวังไว้ ว่านี่ละชีวิตของคนมันเป็นแบบนี้อีหลีครับเพราะฉะนั้นนี่ผู้ข้าก็เลยนำเอาเรื่องแพทยศาสตร์จากคัมภีร์ปฐมจินดาเนี่ยมาเว้าสู่ฟังในเรื่องนี้ครับในแนวทางของแพทยศาสตร์